สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถรุ่น PCX นะครับ PCX ปี สองพันสิบเก้า ล้อแม็กสีทองนะครับรถบ้านแท้ๆมือเดียวเลยนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะมาถ่ายคลิปรีวิวรถคันนี้นะครับก็อยากจะฝากลูกค้านะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ของผมไว้เลยนะครับหรือภาษาอังกฤษ Subscribe นั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็แนะนำว่าให้กดแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเวลาผมอัพคลิปรถอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับก็ลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะเพราะบางทีนะครับรถผมเข้ามานะครับถูกจับจองกันอย่างไวมากเลยนะครับก็ไม่อยากให้ลูกค้าได้พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะเพราะรถที่ร้านเราเป็นรถรับซื้อตามบ้านครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดหากใครนะครับมีมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับอยากจะขายนะครับสามารถส่งรูปรถมาประเมินราคาผมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี สองพันสิบแปด มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวผมตีราคารับซื้อให้นะครับประเมินราคาให้แล้วก็ไปรับซื้อให้ถึงที่หน้าบ้านนะครับผมอ่ากลับมาเข้าเรื่องของเราต่อเลยนะครับก็วันนี้นะครับผมได้ PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสีแดงสวยเลยนะคันนี้ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ มีทุกอย่างครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่มเขียวนะครับกุญแจ book service นะครับมีครบหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้นะครับชิวหน้านะครับยังเป็นชิวเดิมนะครับอ่าแล้วก็หน้ากากชิ้นหน้านี้นะครับไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับนี่ไฟโคมไฟใสๆเลยนะครับไม่มีตำหนินะแล้วก็บังโคลนหน้าครับผมนี่บังโคลนหน้าก็สวยเหมือนกันนะครับไม่มีเรื่องของเอ่อรอยถลอกที่กินเนื้อสีนะครับอ่า แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของยางรถนะครับอันนี้ยางนะครับจะสังเกตได้เลยว่ายางยังดอกหนาอยู่เลยนะครับอ่านี่นะครับยางดอกหนานะ แล้วก็ยางอันนี้เป็นยางเดิมที่มาจากโรงงานนะครับเอ่อโรงงานจะให้มาเป็นตัวยางของมิชลินอ่านี่นะครับมิชลินนะ มิชลิน City Grip นะครับอ่าแล้วก็ล้อเอ่อจานเบรกนะครับอ่าผิวสัมผัสของจานนะอันนี้ผมลองสัมผัสเลยว่าครับว่าจานผิวยังเนียนนะครับจานยังสวยอยู่เลยนะ อ่านี่ครับ ต่อกันที่ชุดสีด้านข้างของตัวรถนะครับห้าคันนี้นะครับชุดสีไม่มีรอยล้มนะครับผม อ่านี่นะครับชุดสีนะครับนั้นผมจะพยายามถ่ายเรื่องของตรงขอบขอบให้ดูนะครับถ้ารถมันเกิดรอยล้มมานะครับมันจะเป็นตำหนิกินเนื้อสีนะครับสีดำอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับแต่คันนี้นะครับไม่มีรอยล้มนะครับอ่านี่นะครับชุดสีค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ายังสดอยู่เลยนะครับอ่า นี่แล้วก็ถ่ายด้านหลังครับอ่าถ่ายด้านหลังให้เห็นกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับชุดสีสวยนะครับ อ่าตำหนิอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแจ้งนะครับนี่อ่าตำหนิมีตรงนี้นะครับเรื่องของฝาครอบแข้งนะครับมีถลอกตรงนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุใดเหมือนกันนะครับมีตำหนิกินเนื้อสีตรงนี้นะครับอ่านี้บริเวณหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ยางนะครับอ่าล้อหลังบ้างให้มาดูยางหลังบ้างนะครับยางหลังดอกหนานะครับ ผ้าเบรกหางปลานะครับถูกปรับไปเท่านี้นะครับ มาดูกันที่จับมือด้านหลังอ่านี่นะครับ จับมือด้านหลังไม่มีรอยถลอกนะครับ จับมือก็ยังสวยอยู่นะ นี่แล้วก็ดูที่ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้บ้างนะครับ อ่านี่นะครับโช้คหลังคันนี้ยังเป็นโช้คเดิมนะครับ ต่อด้วยชุดสีด้านหน้าอ่านี่นะครับ ชุดสีด้านหน้าสวยเหมือนกันนะ แล้วก็ ดูที่บังท่ออ่าบังท่อนะครับ PCX นะผมบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นที่มีตำหนิบ่อยมากนะครับ แต่คันนี้รอดนะครับอ่ารอดตรงบังท่อนะครับ ยังไม่มีรอยนะ แล้วก็คอท่อดำสนิทนะครับ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะอ่านี่นะครับ ก็อาจจะมีคราบฝุ่นแดงมาติดเริ่มมาติดบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเรื่องของเลขไมล์รถคันนี้กันว่ารถวิ่งไปกี่กิโล นี่เลขไมล์คันนี้นะครับวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวนะครับไมล์แท้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดู book service เลยแล้วกันนะครับอ่าก่อนที่จะดู book service นี่เลยนี่นะครับเบาะค้างได้นะครับอ่าเบาะสามารถเปิดค้างได้ปกติเลยนะครับรถคันนี้มีอะไรมาให้บ้างหนึ่งเลยนะครับมีชุดอุปกรณ์ในการซ่อมรถนะครับมีมาให้เอ่ออันนี้เป็นคู่มือนะครับอ่าคู่มือสำหรับการใช้งานของตัวรถนะครับแล้วก็อ่าต่อมานะครับ book service เดี๋ยวผมเปิด book service ให้ดูเลยนะครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับแต่ตอนนี้นะครับถูกเช็คระยะไปที่เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลนะครับอันนี้นะครับเช็คครั้งต่อไปก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะรอบ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หรือใครจะไปเช็คก่อนก็ได้นะครับรอบ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมหรือว่าซื้อไปแล้วเออจริงๆแนะนำว่าซื้อไปแล้วค่อยไปเช็คตอน หนึ่งหมื่นหกพัน ก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยรถคันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า อ๋อเดี๋ยวขอเอามือกำเบรกข้างหนึ่งนะครับ ติดเรียบร้อยครับผม ลองฟังเสียงเครื่องก่อนเลยนะครับตอนที่รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ อ่านี่นะครับ ดูที่มือผมตอนบิดคันเร่งบ้าง เนี่ยครับบิดเบาๆเลยนะครับคันเร่งยังเรียกได้ว่านุ่มอยู่เลยนะครับแล้วก็ให้ดูเลยนะครับตรงปลอกแฮนด์นะครับนี่ปลอกแฮนด์ก็ยังใหม่นะครับไม่ค่อยมีคราบขี้มือมาติดนะครับแล้วก็สวิตช์ไฟต่างๆนะครับสียังสวยอยู่เลยนะครับนี่นะครับอ่านี่นะครับตัวฟอนต์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ปลายแฮนด์นะครับไม่มีรอยล้มนะครับนี่รอยถลอกกินกันกินสีตรงนี้ไม่มีนะครับ ก้านมือเบรกก็เช่นเดียวกันนะครับก็บ่งบอกให้ถึงว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุล้มชนมานะครับอ่าให้ดูสองฝั่งเลยนะครับ ต่อมานะครับเช็คเรื่องของระบบอ่านี่เผลอกดแต่ไปนะครับเดี๋ยวเช็คเรื่องของระบบไฟรถบ้างอ่า ตอนนี้เปิดไฟฉุกเฉินให้ดูเลยนะครับว่าไฟสามารถใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับหลอดไม่ขาดนะแล้วก็ไฟหน้าติดนะครับอันนี้เปิดไฟต่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟสูงให้ดู อ่านี่นะครับไฟสูงนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุยเรื่องราคาเจ้า PCX คันนี้กันเลย ก็รถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปอย่างนี้ให้แล้วกันนะครับก็รถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านที่ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับรถมือเดียวนะครับลำดับเดียวในและในในเล่มเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับไมล์ไมล์แท้วิ่ง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับมี book service ยืนยันให้อีกรอบหนึ่งนะครับกุญแจนะครับมีให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรีโมทไม้ไอติมนะครับแล้วก็รหัสบาร์โค้ดนะครับผม แล้วก็ ราคาเจ้าตัวคันนี้นะครับรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับเสนอขายในราคาถูกๆเลยนะครับเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทราคานี้เลยนะครับแถม ยังจัดส่งให้ฟรีต่างหากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผมส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผมก็จะช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับแล้วก็ บริการแถมฟรีจากทางร้านนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับอ่าคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับอ่านี่นะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ ทางร้านนะครับมีการรับประกันของเครื่องยนต์นะครับให้อีกสามสิบวันนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับขี่ได้สบายๆเลยนะครับถ้าหากรถเสียนะครับเอ่อสามารถมาเคลมซ่อมกับผมได้นะในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับรถมีประกันจากทางศูนย์ Honda อยู่แล้วนะครับวารันตีของเขานะครับจะอยู่ที่ประมาณห้าปีนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เท่ากับว่ารถคันนี้เพิ่งจะอายุเพียงแค่สองปีเท่านั้นเองนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็ เอ่อถ้าเกิดหากใครสนใจอยากจะมาดูคันจริงล่ะก็สามารถมาดูได้เลยที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะครับหากมาไม่ถูกก็โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ฝากลูกค้านะครับ สามารถเข้าไปดูผลงานซื้อขายได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมไปลงสัญญาเอ่อผลงานซื้อขายในเฟซเฮ้ยใน พูดผิดแล้วเริ่มพูดเยอะเริ่มพูดผิดนะครับก็เอ่อไปลงในเพจนะครับผมใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับอ่าอันนี้สามารถดูผลงานเรียลไทม์ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดดูใน Facebook ไม่ค่อยจะเข้าใจนะครับสามารถไป ดูรถในสต็อกของผมที่มีทั้งหมดมากกว่าห้าสิบคันได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ซี มอไซค์ ดอท เน็ต นะครับห้าก็อันนี้เป็นเว็บไซต์ของทางร้านที่เพิ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะครับสามารถเข้าไปดูรถที่ผมมีมากกว่าห้าสิบคันได้ในในเว็บเลยนะครับ ไงวันนี้ก็ฝากเจ้า PCX ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับ ถ้าเกิดหากใครชอบคันนี้นะครับก็แนะนำว่าให้รีบจองกันเลยนะครับเพราะรถที่ร้านค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเข้าไวออกไวนะครับผม ไงวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้า PCX คันนี้นะครับโอเคขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ